เริ่มคิดแล้วว่าจะมีคนเอาตัวลูกสาวไปไหม ก็เลยให้ช่วยกันไปหาบนภูเหล็กไฟนะครับซึ่งเป็นบนเขานะครับเป็นการตัดสินใจหาโดยใช้ความรู้สึกณขณะนั้นก็หาจน5 โมงเย็น11 พฤษภาคม ก็ไม่เจอนะฮะจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า ได้ออกไปตามหาลูกสาวอีกครั้ง ตอนประมาณ2 ทุ่ม แล้วก็แยกย้ายกันกลับตอนตี 2นะซึ่งมันเข้าสู่วันที่12 พฤษภาคมแล้ว แต่พ่อกับแม่น้องชมพู่บอกว่าพอกลับมาเนี่ยก็นอนไม่หลับนะฮะตี 5นะเช้ามืด12 พฤษภาคมก็เลยออกไปหาลูกสาวอีกแต่ครั้งนี้ไปกันแค่2 คนไม่มีชาวบ้านไปด้วย ซึ่งคุณแม่ของน้องชมพู่ยืนยันกับเราด้วยภาพถ่ายจากโทรศัพท์มือถือ ภาพนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าเนี่ยมันบันทึกไว้เลยว่าเป็นภาพที่ถ่ายเมื่อ12 พฤษภาคมเวลา 6:06 น.แม่ถ่ายเซลฟี่ตัวเองในสภาพน้ำตาคลอ ตาแดงแบบนี้เลยนะฮะเหงื่อเนี่ยเต็มเลยนะฮะเพราะว่าออกมาตามหาลูกตั้งแต่ตี 5ตอนนี้ถ่ายไว้ 6:06 น.แม่น้องชมพู่บอกว่า ตอนที่ถ่ายภาพตอนนั้นเนี่ยนะก็คือ ตามหาไปแล้วก็ตะโกนเรียกน้องชมพู่เรียกลูกสาวแต่ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาตอนนั้นเสียใจจนแอบร้องไห้นะฮะแต่ไม่ร้องไห้ให้สามีเห็น
ค่ะ อืม
กลัวสามีจะขวัญเสีย
ค่ะ
เพราะว่าต้องตามหากันต่อก็เลยถ่ายรูปตัวเองเอาไว้ นอกจากนี้ยังมีภาพรอยเท้าเด็กนะฮะภาพนี้นะฮะรอยเท้าเด็กนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นภาพที่พ่อน้องชมพู่ถ่ายเอาไว้ ภาพนี้ฮะ จะเป็นรอยเท้าที่ดินนะครับตรงนี้นะครับ รอยเท้าของเด็กนะฮะพ่อน้องชมพู่ถ่ายไว้ ตี 5:45 น.ของวันที่12 พฤษภาคมที่ไร่มัน ก่อนที่จะเป็นจุดเดินต่อขึ้นภูเหล็กไฟซึ่งภาพนี้ทางคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าให้ตำรวจไปแล้วนะฮะตำรวจเอาไปตรวจสอบตั้งแต่ช่วงวันแรกๆที่มีข่าวเรื่องน้องหายตัว
ค่ะ
มันนอนไม่หลับหรอกค่ะ ใครมันจะไปนอนหลับลูกหายไปทั้งคืนลูกจะอยู่ไหนแม่คิดว่าลูกอยู่ในป่าแม่ก็แค่เดินตามทางขึ้นเขาค่ะเราจะไม่เข้าป่ากันเลยอันนี้คือเราคิดด้วยความที่ว่าเราเป็นพ่อแม่ที่รู้จักลูกนะเด็กมันคงไม่เข้าป่าแม่คิดว่าตอนเช้าน่ะมันเงียบใช่ไหมถ้าเราไปเรียกอ่ะถ้ามีเสียงเด็กร้องหรือเสียงอะไรมันจะได้ยินคือแม่ก็เดินตามหลังพ่อแต่พ่อก็ไม่รู้หรอกนะว่าแม่ร้องไห้ตามหลังแล้วแม่ก็เก็บเสียงเงียบเลย เพราะว่า มันเป็นเสียงสะท้อนจากภูเขาที่พ่อเรียกชมพู่ชมพู่นะคือ คิดดูสิ มันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงที่พ่อเรียกลูกน่ะ มันไม่มีเสียงตอบไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยคือมันเงียบมากมันเช้ามากสงสารตัวเองคือแบบอยากจะจำไว้ว่าวันนี้คือเรามาหาลูกในสภาพแบบนี้นะ พยายามแล้วแต่มันไม่เจอก็อย่าง ฆ่าลูกคนเล็กแล้ว เดี๋ยวเงินที่เขาให้มาหมดเดี๋ยวมันก็ฆ่าลูกคนโต
อันนี้เจ็บมาก
เจ็บมากเหมือนเขาเคยฆ่าลูกเขาเลยอันนี้คือให้แม่พูดเลยนะ เขาเคยฆ่าลูกเขาเพื่อเงินเหรอทำไมพูดได้ขนาดนี้
อันนี้พ่อก็คิดว่า ถ้าเดินไปกับสุนัขนะ น้องชมพู่จะไม่เดินเข้าป่าหรอก เดินไปน้องก็กลับมา ไม่ไปไกลจากบ้าน
วันนี้เราได้ไปคุยด้วยก็เป็นจังหวะที่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยไปวัดพระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคลที่101นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ห่างจากบ้านเนี่ยเดินทางก็ราวชั่วโมงกว่านะไปไหว้ขอพรพระขอให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวให้ได้โดยเร็ว หรือไม่ก็ขอให้พระดลจิตดลใจให้คนร้ายเนี่ยสำนึกผิด
ค่ะ
แล้วก็ออกมามอบตัว
อืม
ก็ผ่านไป บางคนเดินขึ้นเขาบ่อย ขึ้นเขาบ่อยบ่อยบ่อยเป็นกิจวัตร จู่ๆมา วันหนึ่ง ลืมว่าตัวเองขึ้นเขาได้ ลืมว่าตัวเองขึ้นเขาได้ เฮ้ยคิดมันอัลไซเมอร์มันเข้า มันอัลไซเมอร์มันเข้ามีคนถาม อ้าววันนี้ไม่ได้ขึ้นเขาเหรอ อ้าวฉันไม่เคยขึ้นเขาเลย จำไม่ได้ นึกไม่ออก ลืม มันจะมีแบบบังเอิญลืม เฉพาะกิจ ลืมเพื่อ หลากหลายทุกคนหมายถึงคนขี้ลืมหมายถึงคนขี้ลืมหมายถึงคุณนายขี้ลืม บางทีทำงานอยู่ด้วยกัน เช้าๆอย่างเงี้ย ช่วง 8 โมง 9 โมงเนี่ยทำงานอยู่ด้วยกัน จับพลัดจับผลูไปพอเวลาวันผ่านไป ก็ลืมว่าใครทำงานด้วย คนขี้ลืม คนขี้ลืมทุกคน อย่างเช่นทำงานอยู่ในสวนด้วยกัน ยังไม่ได้กินข้าว 8-9 โมงยังไม่ได้กินข้าวทำงานอยู่ในสวนด้วยกัน ตอนทำงานก็จำได้อยู่ แต่พอกลับมาบ้าน กินข้าวกินปลาอะไรเสร็จแล้วลืมว่าก่อนหน้านี้ ทำอะไรมา เอ๊ะทำอะไรนึกไม่ออก คนขี้ลืม แต่ก็ คนขี้ลืมมันก็มีเขาเรียกว่ามีหลายปัจจัยมีหลายเหตุหลายปัจจัยตามเหตุตามปัจจัยลืมเหตุลืมไม่ใช่ลืมเหตุสิลืมตามเหตุตามปัจจัยทุกคน คนขี้ลืมบางคนก็ลืมลูกบ้าง บางทีพาลูกไปซื้อขนมรับโทรศัพท์เพลินคุยเพลินอะไรประมาณเนี้ย บางคนกลับถึงบ้านแล้วเอ้าพาลูกไปซื้อขนมด้วยนี่หว่าอะไรประมาณเนี้ยต้องได้กลับไปหาลูกเห็นลูกนั่งร้องไห้หน้าเซเว่นก็มีบางคนขี้ลืม บางคนขี้ลืม บางคนก็เวลามีคนช่วยอะไรเนี่ยเวลาตัวเองเดือดร้อนไปขอความช่วยเหลือคนอื่น พอคนอื่นช่วยเหลือปั๊บ พอเขาช่วยตัวเองแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วอะไรประมาณเนี้ย พอถึงคราวที่ เขาเดือดร้อนเขามาขอความช่วยเหลือคืนบางคนก็ทำท่าแบบจำไม่ค่อยได้นะลืมนะไม่เคยไปขอความช่วยเหลือนะอะไรอย่างเงี้ย มันลืมก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยทุกคน <laughs> ในคลิปนี้เราก็จะไม่มีอะไรมากก็จะเดินทางไปกับลูกแล้วนั่งคุยเรื่องลืมคือลืมสร้อยพระเป็นเหตุ ลืมสร้อยพระเป็นเหตุก็เลยพูดเรื่องลืมไปเลยแต่สิ่งสำคัญที่ เราไม่ควรจะลืม แต่สิ่งสำคัญที่เราไม่ควรจะลืมก็คือลืมพ่อลืมแม่ทุกคน ลืมพ่อลืมแม่ผู้ให้กำเนิด อันนี้ไม่ควรจะลืม จริงๆแต่ถ้าลืมด้วยแบบว่า เป็นโรคประจำตัวที่แบบจำอะไรไม่ได้เลยสมองกระทบกระเทือนอะไรเงี้ย ก็จะจำพ่อจำแม่จำญาติพี่น้องไม่ได้เนาะแต่ถ้าเป็นคนที่ปกติอยู่เนี่ย อันเนี้ยจะเหตุอะไรปัจจัยอะไร ถ้ามันไม่หนักหนา พ่อแม่นี่ไม่ควรจะลืม เพราะเขาคือผู้ให้กำเนิด ลืมยาก แต่ บางคนก็อาจจะ ลืม ไม่รู้เพราะ เหตุเพราะปัจจัยอะไร คลิปนี้ก็ ไม่มีสาระอะไรทุกคน